นี่คือออนเซ็นที่ทำให้เหมือนเราได้เปิดวาร์ปไปอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆเลยค่ะทุกคน ต้องบอกก่อนเลยนะว่าปกติภายในออนเซ็นห้ามถ่ายรูปถ่ายคลิปโดยเด็ดขาด แต่ที่เราไปถ่ายได้เนี่ยก็คือเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็เป็นช่วงก่อนเวลาเปิดร้านที่จะมีแขกลูกค้าคนอื่นๆเข้ามานะคะ อันนี้ต้องบอกไปก่อนกันดราม่าเนาะทุกคนก็จะเห็นว่ามีโซนอาบน้ำล้างตัว มีบ่อ signature มีบ่อแบบคลายกล้ามเนื้อ มีบ่อเย็น แล้วก็มี steam room ด้วยค่ะ และที่ตกฉันได้เลยนะก็คือโซนนี้ เป็นโซนแบบ garden เหมือนได้แช่น้ำร้อนท่ามกลางธรรมชาติเลย ความร้อนเนี่ยนะคือแบบสะใจอะห้องแต่งตัวก็จะมีอุปกรณ์ใด ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีล็อกเกอร์เอาไว้เก็บของ แล้วส่วน underwear เนี่ยก็คือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนไทยอะเนาะก็ขอใส่นิดนึงละกัน และคือฉันงมอยู่กับวิธีการใส่ชุดยูกะตะคนเดียวนานมาก คือมันใส่ไม่เป็น พอขึ้นจากบ่อน้ำร้อนใด ๆ เสร็จแล้วเราก็จะไปสครับผิวกันนะคะ ในขั้นตอนนี้ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเนาะพอสครับผิวเสร็จแล้วเราก็มาทานอาหาร healthy กันนะคะ จะเป็นไก่ต้มตัวซุปเนี่ยจะทำจากนม Dairy Home นะคะ แล้วก็มีน้ำสมูทตี้แบบนี้ด้วย จะสิ้นปีแล้วถ้าใครกำลังมองหาของขวัญให้ตัวเอง การพาตัวเองมาออนเซ็นก็เป็นอีกหนึ่งของขวัญที่พลอยคิดว่าก็ดีเลยนะคะ เพราะมันทำให้เราได้พักผ่อนกายพักผ่อนใจเหมือนได้เปิดวาร์ปไปอีกโลกหนึ่งเลยแบบและออนเซ็นที่เรามาวันนี้ก็คือ
ยูโนโมริสาขาสุขุมวิท 26 ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะมีการจัดโปรอยู่เรื่อยๆนะ ไปติดตามดูกันได้